กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านนะครับยังไงวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับข่าวแรกพอลเฮแมนพูดถึง The Rock แล้วก็โคดี้โรดนะครับในรายการ Inside the Rope Show เนี่ยพอลเฮแมนได้อธิบายถึงเรื่องที่โรมันเรนอาจจะได้เจอกับลูกพี่ลูกน้องของเขา The Rock นะครับพอลเฮแมนเนี่ยบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ The Rock ว่าเขาต้องการโดนกระทืบต่อหน้าคนนับหมื่นนับแสนหรือไม่ ไม่ว่าจะในลอสแองเจลิส ลาสเวกัส บอสตัน นิวยอร์ก ไมอามี่ หรือแม้กระทั่งบนดาวอังคาร ถ้าอีลอน มัสก์สามารถพาพวกเราไปได้ โรมันเรนก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้กระทืบ The Rock ในอนาคตคู่ต่อสู้ของโรมันเรนเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ แต่เขาต้องเป็นคนสำคัญในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญพอ พวกเราอยู่ในธุรกิจนี้และทำเงินมหาศาลในโลกใบนี้ แต่ถ้าอีลอน มัสก์สามารถสร้างพื้นที่บนดาวอังคารได้ พวกเราก็จะไปจัด WrestleMania ที่ดาวดวงอื่น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นคนสำคัญ ผมอยากให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่บนเวทีเดียวกับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรน โคดี้โรดเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมหมายถึงพระเจ้า เขาได้รับการสืบทอดทางสายเลือด เขาคือลูกของ American Dream ดัสตี้โรด แต่เขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เขาเลยก้าวออกไปจากที่นี่ด้วยตัวของเขาเอง และสร้างเส้นทางของเขาขึ้น พลิกโฉมธุรกิจมวยปล้ำของโลกใบนี้ และตอนนี้เขากลับมา เพื่อจะมาเอาในสิ่งที่เขาไม่เคยได้มาก่อน และตอนนี้เนี่ยเขาเหมาะสมที่จะได้มัน และการกระทำนี้เป็นเพียงหนทางเดียวที่โคดี้โรดจะสามารถก้าวขึ้นมาเผชิญหน้ากับท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนส์ ข่าวต่อมาครับทุกคนเอ็ดแนะนำผู้มีแนวโน้มเข้าร่วมกลุ่มคนใหม่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Hall of Fame และหัวหน้ากลุ่ม The Judgment Day Edge นะครับ ได้โพสต์ถึงสมาชิกคนที่ สี่ ของกลุ่มใน IG ซึ่งเขาเนี่ยได้โพสต์รูปของ โทมัสโซ แชมปานะฮะ โดยไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไร โดยมีรายงานว่าในตอนแรกเนี่ยแผนของกลุ่ม Judgment Day นะครับ จะมีการเอาฮาแลนด์จาก เอ็น เอ็กซ์ ที สองจุดศูนย์ ครับเข้ามาร่วมด้วย แต่ทว่าฮาแลนด์เนี่ยโดนไล่ออกไปเสียก่อนอย่างน่าเสียดายนะครับ จึงทำให้สมาชิกอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นแชมป้า ฟินบาเลอร์ ทีบาร์ หรือว่าคนอื่นๆก็ได้นะครับ ข่าวต่อมาครับ แมตต์ฮาร์ดี้ต้องการให้ wwe เนี่ยนำเขาเข้า Hall of Fame นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่เจฟฮาร์ดี้ถูกไล่ออกจาก wwe นะครับ เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเดินออกจากโชว์ครับ ทำให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเจ้าตัวนั้นกลับไปเสพสารเสพติดหรือไม่นะครับ จนสุดท้ายเนี่ยผลตรวจออกมาว่าเจฟฮาร์ดี้ไม่ได้ยุ่งเกี่ยว แล้วก็ผลตรวจเป็นปกตินะครับ wwe จึงเสนอให้เจฟฮาร์ดี้เนี่ยเข้าสู่ Hall of Fame เพื่อเป็นการชดเชยให้กับเจฟฮาร์ดี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยพี่ชายของเขาแมตต์ฮาร์ดี้ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่านอกจากน้องชายของเขาแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็ควรจะได้เข้าร่วม Hall of Fame ด้วย แมตต์ฮาร์ดี้บอกว่าผมคิดว่าผมค่อนข้างมั่นใจกับเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเหมาะสมและแน่นอนว่าพวกเราคือทีมที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นพวกเราควรจะมีคุณค่าพอสำหรับ Hall of Fame และผมคิดว่าทั้งผมและน้องชายเนี่ยก็ควรได้รับการปฏิบัติในฐานะนักมวยปล้ำเดี่ยวด้วยซ้ำ เจฟฮาร์ดี้ควรที่จะได้เข้า Hall of Fame แบบนักมวยปล้ำเดี่ยว ตัวผมเองก็เช่นเดียวกัน พวกเรามีคุณค่ามากพอที่จะอยู่ในจุดนั้น ข่าวต่อมานะครับ เควินโอเว่นพูดถึง Triple H เควินโอเว่นเนี่ยพูดถึงสิ่งต่างๆที่ประทับใจที่ Triple H ทำให้เขาในสายอาชีพนี้นะครับ เควินโอเว่นบอกว่าผมคงไม่อยู่ที่นี่ถ้าไม่มีเขา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมสามารถพูดได้เลยว่าไม่มีใครอีกแล้วที่ทุ่มเทเพื่อผมเท่ากับเขา ผมคิดว่าทุกคนคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันน่าเสียดายที่เขาไม่ได้ retire บนเวที แต่เขาต้องตัดสินใจให้ถูกต้องเพื่อตัวของเขาเองเพื่อครอบครัว เพราะฉะนั้นการไม่ปล้ำแมตช์สุดท้ายจึงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ผมเคยหวังว่าผมจะได้มีโอกาสสู้กับเขา เขากับผมเคยพูดคุยเรื่องนี้กันแล้วด้วยซ้ำ ผมคิดว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีความคิดแบบเดียวกัน และมันควรจะเกิดขึ้น ตอนนี้มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกแล้วในแบบที่ยิ่งใหญ่ แต่ใครจะรู้อนาคต ผมคิดเสมอว่าเขาเป็นคนยิ่งใหญ่ เขาทำสิ่งต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยม เขามักจะพยายามยกระดับโชว์และผู้คน ผมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ในตอนที่ผมเจอเขาครั้งแรก เขาพยายามที่จะทำให้บริษัทเนี่ยโตขึ้นและให้โอกาสกับทุกๆคน เขาพิสูจน์ตัวตนของผมมากมายหลายครั้งตลอดหลายปีที่ผ่านมา พวกเราหลายๆคนคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีเขา ข่าวต่อมาครับ โทนี่คานพูดถึงการเปลี่ยนสคริปต์แบบกระทันหันของ wwe โทนี่คานนะครับพูดถึงการเปลี่ยนสคริปต์แบบกระทันหันของ wwe ที่เกิดขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะของ Raw ครับ ซึ่งมักจะมีการเปลี่ยนบทไม่กี่ชั่วโมงก่อนโชว์จะเริ่ม โทนี่คานบอกว่า พูดตรงๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมได้ยินข่าวว่าทีวีโชว์ในคืนวันจันทร์เนี่ยมีการเปลี่ยนสคริปต์ อย่างแรกที่ผมคิดก็คือพวกเขาทำอะไรอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ เพราะว่าผมทำงานอย่างหนักในช่วงสุดสัปดาห์ ผมต้องมีแผนสำหรับวันพุธและวันศุกร์ ผมต้องการทำให้แน่ใจว่าไดนาไมต์กับแรมเพจเนี่ยจะต้องออกมาดี ผมเองก็ไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ผมเป็นคนตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเสมอ ผมจะแค่กำหนดรูปแบบและทิศทางของโชว์เท่านั้น ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาต้องเปลี่ยนบทของโชว์ทั้งๆที่มันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมและมันควรจะเกิดขึ้น ผมเองไม่เคยเปลี่ยนความคิดของผมระหว่างโชว์ ผมอาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด โดยรวมแล้วเนี่ยผมชอบที่จะมีไอเดียดีๆสำหรับโชว์สัปดาห์หน้าและสัปดาห์ถัดๆไป ผมเชื่อว่าแฟนๆจะเข้าใจว่าพวกเราทำดีที่สุดด้วยความรู้ที่พวกเรามี ข่าวต่อมาครับโรมันเรนกับตารางปรากฏตัวของเขา มีรายงานว่าโรมันเรนนะครับจะมีตารางปรากฏตัวเพื่อปูเรื่องราวใน Summer Slam โดย Universal และ WWE Champion เนี่ยจะปรากฏตัวในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมใน SmackDown นะครับและวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมใน Raw เพื่อปูเรื่องราวสู่ Summer Slam ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ตอนนี้นะครับตารางการปรากฏตัวของโรมันเรนเนี่ยคือจะมาใน SmackDown เกือบทุกครั้งแหละจนกระทั่ง Summer Slam นะครับยกเว้นวันที่ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม และยังมีตารางการปรากฏตัวใน Raw อีกด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยโรมันเรนได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่เขาเนี่ยจะมีตารางการปล้ำที่น้อยลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าตารางงานของโรมันเรนจะเหมือนกับบร็อกเลสเนอร์หรือไม่มีการคาดเดาว่าโรมันเรนเนี่ยจะเริ่มทำงานในฮอลลีวูดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ wwe กับตัวเขาเนี่ยได้พูดคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าโรมันเรนเนี่ยจะเจริญรอยตาม The Rock หรือว่าคนอื่นๆที่ไปแสดงหนังในฮอลลีวูดหรือไม่นะครับนอกจากนี้เนี่ยโรมันเรนยังถูกถอดออกจากโปสเตอร์ของ Hell in a Cell ด้วยนะครับซึ่งมีโคดี้โรดเข้ามาแทนที่นะฮะและโชว์ต่างๆที่เป็น live event เนี่ยโรมันเรนก็ถูกถอดออกทั้งหมดทั้งตารางการปล้ำแล้วก็โปสเตอร์ในการโปรโมด้วยนะครับ ข่าวต่อมานะครับไบรอันเดนสันได้รับบาดเจ็บใน aew Rampage นะครับมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นไบรอันเดนสันเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ขาครับทุกคนโดยขาของเขาเนี่ยติดอยู่ตรงกลางระหว่างทางเปิดตัวกับเวทีนะครับทำให้มันมีแรงกดที่มหาศาลเนี่ยทับมาที่ขาของเขาไบรอันเดนสันเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นราวสิบนาทีนะครับด้วยอาการเจ็บปวดเจ้าตัวเนี่ยร้องอย่างทุกข์ทรมานนะครับแต่ว่าหลังจากที่หลุดออกมาได้เนี่ยเขาก็ยกนิ้วโป้งให้กับเอ็ดดี้คิงสตันนะครับเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นอะไรมาก ข่าวต่อมานะครับโทนี่สตอมกับ wwe เนี่ยต้องการให้ชาร์ลอตแฟลร์ฉีกเสื้อของเธอโทนี่สตอมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องของบทบาทสุดท้ายที่เธอได้รับก่อนที่จะออกจาก wwe ในช่วงพฤศจิกายนใน SmackDown นะครับโทนี่สตอมเนี่ยได้มีเรื่องมีราวกับชาร์ลอตแฟร์ก็ต่อสู้กันอย่างมากมายนะครับโดยชาร์ลอตแฟร์เนี่ยจะต้องสร้างความอับอายให้เธอนะครับชาร์ลอตแฟร์ก็เลยเอาพายเนี่ยมาป้ายหน้าทั้งสองคนมีโปรแกรมที่จะสู้กันในสัปดาห์หน้าเป็นการแก้แค้นนะครับแต่ว่าเรื่องราวก็ไม่ได้จบเช่นนั้นครับเพราะว่าโทนี่สตอมเนี่ยเดินออกจาก wwe เสียก่อน โทนี่สตอมพูดถึงความรู้สึกในตอนนั้นนะครับว่าพวกคุณควรจะรู้ว่าฉันรู้สึกดีมากเกี่ยวกับเรื่องราวในตอนนั้นเพราะว่ามันดีกว่าไอเดียในตอนแรกมากๆเลยไอเดียที่เกิดขึ้นในตอนแรกเนี่ยฉันจะถูกฉีกเสื้อออกพวกเขาต้องการให้เสื้อของฉันเนี่ยขาดและต้องการให้ฉันอับอายเนื่องจากมีคนเห็นชุดชั้นในของฉันในสถานการณ์ที่มีคนถูกไล่ออกทุกวันเนี่ยคุณจะต้องทำยังไง ฉันก็เลยบอกไปว่าโอเคทำแบบนั้นก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร เราออกไปแล้วก็แค่ทำมัน แต่สุดท้ายแล้วไอเดียนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่าหลายคนเนี่ยมองว่ามันไม่เหมาะสม และเป็นไอเดียที่แย่มากๆ เพราะงั้นขอพูดตรงๆเลยนะ ไอพายนั่นน่ะดีกว่าเยอะเลย อย่างน้อยไอพายนั้นก็หวานดี ฉันไม่ได้โกรธหรือว่าไม่พอใจอะไรในเรื่องราวครั้งนั้น หลายๆคนคิดว่าฉันคงโกรธแต่เปล่าเลย มันตลกดีด้วยซ้ำที่ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วโดนพายปาดหน้า ข่าวต่อมาครับทุกคน Kenny Omega เนี่ยกลับมาทำงานแล้วนะครับ อดีต aew World Champion Kenny Omega นะครับได้กลับมาทำงานแล้ว โดยกลับมารับหน้าที่ในการดูแลเรื่องราวต่างๆหลังฉากนะครับ ในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเขาก็กลับมาดูแลในเรื่องของแมตช์ลีกหญิงอีกครั้งนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีอาการดีขึ้นมากแล้วจากอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาที่แน่นอนว่าเขาเนี่ยจะสามารถกลับมาขึ้นปล้ำได้เมื่อไหร่ และตอนนี้เนี่ยนอกจากงานหลังฉากนะครับ Kenny Omega เองก็รับหน้าที่ในการดูแลเรื่องของการผลิตเกมของ aew อีกด้วยนะครับ การผ่าตัดครั้งล่าสุดของ Kenny Omega เนี่ยนะครับคือการผ่าตัดไส้เลื่อนจากการเล่นกีฬาอย่างหนักนะครับ ซึ่งการผ่าเนี่ยก็ผ่านไปในช่วงเดือนเมษายน และต้องพักฟื้นอีกประมาณ สอง เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับ นอกจากการผ่าตัดแล้วเนี่ย Kenny Omega ยังมีอาการบาดเจ็บต่างๆครับทุกคนที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับมาปล้ำให้เต็มเวลา ข่าวสุดท้ายครับทุกคน Ric Flair ครับจะกลับมาปล้ำอีกครั้ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Hall of Fame Ric Flair นะครับยืนยันด้วยตัวเองว่าเขาเนี่ยจะกลับมาปล้ำในแมตช์สุดท้ายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ใน Twitter ว่า ข่าวลือต่างๆเนี่ยเป็นจริง ฉันกำลังจะกลับสู่เส้นทางเดิมอีกครั้ง การเดินทางครั้งสุดท้ายวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ฉันจะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าฉันคือ The Man นายจะต้องเอาชนะ The Man ตอนนี้พวกเราไปโรงเรียนกันเถอะ ก่อนหน้านี้นะครับมีคลิปที่ Ric Flair เนี่ยเริ่มกลับมาซ้อมอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งคู่ซ้อมของเขาเนี่ยก็เป็น Jay Lethal จาก aew นะครับ เราจะเห็นว่า Ric Flair เนี่ยยังสามารถ bump ได้เคลื่อนที่ได้ใส่ท่าล็อกได้ทำสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งถึงแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวลือออกมา แต่ครั้งนี้นะครับเป็นการยืนยันจากเจ้าตัวเองเลยนะครับ Ric Flair เนี่ยฝึกหนักมากเพื่อแมตช์นี้นะครับ เขาต้องการให้ทุกอย่างออกมาดีไม่มีข้อผิดพลาด แมตช์นี้เนี่ยจะเป็นการกลับมาปล้ำครั้งสุดท้ายนะครับ นับตั้งแต่เขาสู้กับชอนไมเคิลส์ใน WrestleMania ยี่สิบสี่ นั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวมวยปล้ำในสัปดาห์นี้ ถ้าใครชอบและอยากสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกเลี้ยงน้ำชาผมได้ หรือไม่ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะฮะ และใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ